นี้พี่จะพาปูนาไปคาเฟ่สุดจึ้ง จึ้งที่สุดในดอนเขือง เป็นคาเฟ่ ข้างๆร้านแม่ครัวหัวร้อน เป็นร้านน้ำของไอ้วุชโร ค่ะ ขอซื้อน้ำหน่อย
น้ำอะไรคะ
น้ำลำไยค่ะอ้าวคนขายในนี่เหรอ
แม่นจ้ะเอายังจ้ะ
ซื้อน้ำลำไยเลยค่ะ
มันบ่ขายจ้ะ เขาบ่ขายให้ได้หล่ะซื้อหยังนะ
น้ำลำไยค่ะ
เขาว่า
เสียงดังค่ะมารยาททางสังคม
ไว้ เอาไว้ให้ตัวเองมีก่อนค่ะ
นี่เป็นคนที่บอกสอนไม่ได้ก็เลยแค่นี้
ได้แล้วค่ะน้ำลำไย <laughs> หวานเย็นชื่นใจจริงๆค่ะ อันนี้น้ำลำไยน้ำตาลล้วนนะคะใครอ๋อ อันนี้น้ำลำไยลำไยล้วน หวานเย็นชื่นใจเป็นแบบ signature ของทางร้านนะคะ ผู้ใดกินส้มตำเผ็ดๆเข้มๆกับสั่งอันนี้ไปกินน้ำได้นะคะ
แบบครับ
หรอกินกับหอมมันอร่อย
พี่ไผ่ปาก
ตั้งใจกินมาค่ะ
แบบ ตั้งจะครกเดียวกับพ่อและล่ะแต่ว่าสร้างขอเดียวจัก
มาถ่ายรูป
โลนึง
หัวเราะอย่างนี้
อุ้ย
โอ้โห
ปูสดๆ ใหม่ ๆ เลยเนี่ยบีบออกมาไม่มีเนื้อด้วย
เอากระเลียงเหี่ยงคอกหนาบ้าน
อ๋อ
พ่อ
เออ
เออ
แถวแตกบัดนี้
คนอาจจะไม่ได้เบิ่งปูถอกเบิ่งส่งแล้ว